เจาะใจเจาะกระแสมหันตภัย 2012 คุณเชื่อหรือไม่
หนูก็ว่ามันก็มีส่วนนะทุกวันนี้ทั้งญี่ปุ่นทั้งต่างชาติทั้งทวีปยุโรปมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะมันก็เกิดขึ้นแล้วก็อย่างบ้านเราก็มีภาคใต้ที่ดินโคลนถล่มอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่ากลัวพอสมควร
มันก็อาจจะเป็นแบบแค่ข่าวลือไม่ค่อยมีอะไรมากก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ใช้ชีวิตตามปกติไป มันเป็นเรื่องอนาคตก็ปล่อยมันไป
ผมว่าความเป็นไปได้น้อยครับยังไม่ถึงโอกาสที่จะมีไหมมีครับ
ผมว่าโลกคงใกล้แตกแล้วมั้งครับธรรมชาติคงจะเอาคืนแล้ว
จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา และเราจะรับมืออย่างไร
น่าจะแบบปลูกจิตสำนึกอะให้คนแบบว่ามาร่วมกันลดใช้ไฟฟ้าพวกพลาสติกปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย
เราต้องระวังแล้วก็ผมว่าให้เราช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมป่าไม้
ถ้าเกิดอยากให้มันไม่เกิดจริงๆก็อาจจะเป็นการช่วยไม่ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะเช่นแบบว่าประหยัดน้ำประหยัดไฟแล้วก็ ลดพวกการใช้ น้ำมันอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบ มีการพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องน้ำมันใหม่ๆเพื่อจะได้แบบเอามาทดแทนในสิ่งที่หายไป
เราน่าจะย้อนยุคกลับมาใช้ของโบราณโบราณ ซึ่งเป็นวัสดุอะไรพวกนี้ถุงพลาสติกอะไรถ้าไม่จำเป็นก็น่าจะลดลง
แล้วมหันตภัยเหล่านี้เป็นฝีมือใครกันแน่
มันก็น่าจะเป็นกรรมของคนอะ ที่ทำมาเราทำตัวเราเองหมายถึงว่าเราใช้ทรัพยากรอย่างนี้เราทำอย่างนี้เราทิ้งขยะอย่างนี้เราปล่อยก๊าซอย่างนี้เราเปิดแอร์ตลอดเราสร้างตึกเราถมถนนเราทำหลายๆอย่างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือสรุปรวมทั้งหมดก็คือผลจากกรรมที่เรา ทำ
สัญญาคุณากรและณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์ พร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกประเด็นร้อนมหันตภัยโลกในเจาะใจคืนนี้
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้ของรายการเจาะใจนะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นประเด็นสำคัญที่คนในประเทศกำลังมีความรู้สึกมีความสนใจแล้วก็บางท่านถึงขั้นตื่นตระหนกนั่นก็คือเรื่องราวของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมีคนมีความรู้สึกว่ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันมาบ่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มันสร้างภัยพิบัติหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆวงการต่างๆตื่นตัวในเรื่องนี้มากๆวงการสื่อสารมวลชนนักวิชาการแม้แต่วงการหมอดูก็ตื่นตัวเรื่องนี้มากมายทีเดียว
ครับ
เอาหลายๆอย่างมารวมกันเอาคำทำนายของปฏิทินอะไรนะมายา
ครับ
มาบอกว่าสุดท้ายรวมไปหมดแล้วปีหน้าเราวิบัติแน่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกับ3ท่านนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านแรกครับดร.วรภัทร์ ภู่เจริญครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับ ท่านเคยออกเจาะใจแล้วนะครับเป็น
อดีตนักวิทยาศาสตร์
อดีตนักวิทยาศาสตร์
ขององค์การนาซา
ท่านที่2ครับดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้เรามีนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซา2ท่านแล้วอยู่ในรายการนะฮะตอนนี้ต้องแนะนำว่าเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์เป็นคุณครูด้วย
ครับ ใช่ใช่และท่านที่3นะครับนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติครับ
นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ในฐานะเป็นผอ.ศูนย์เตือนภัยเนี่ยท่านดูเรื่องการบริหารจัดการเตรียมรับมือภัยพิบัติ
เรียกว่าอยู่ในสายงานโดยตรง
ใช่ครับ
คำถามแรกก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นข่าวแหละครับว่ามันมาเยอะขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็หนักหน่วงขึ้น เหมือนเป็นสัญญาณแจ้งให้ทราบว่ากำลังไปสู่การ อะไรนะทำลายล้างครั้งใหญ่จากธรรมชาติ
ขอถามผอ.สมศักดิ์ก่อนว่าจริงๆแล้วมันเกิดมากขึ้นจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ความรู้สึกของเรา
ถ้าในความรู้สึกของหน่วยงานราชการซึ่งดูแลตรงนี้อยู่ครับ เครื่องมือตรวจวัดซึ่งในบ้านเรามีอยู่ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นของกรมอุตุนิยมวิทยาของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือรวมทั้งหน่วยงานต่างประเทศที่เราทำงานร่วมกันอยู่เนี่ยครับมันก็สามารถ
ครับ
รู้ทราบว่ามันมีปริมาณซึ่งมีจำนวนซึ่งเราทราบตั้งแต่ขนาดเล็กๆถึงขนาดใหญ่ๆ มากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองในรูปของหน่วยงานมองว่าคนเราเนี่ยเข้าไปหาพื้นที่เสี่ยงภัยของเขาหรือเปล่า จากพื้นที่เดิมเราจำนวนประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยว
เมืองเคย
พอฮะหมายความว่าการตรวจวัดเราดีขึ้นเครื่องมือสมัยก่อนมันมีแต่ตรวจไม่เจอ
ครับ
แต่ตอนนี้เราตรวจเจอเลยเหมือนมันมากขึ้น
คือถ้ามองเป็น3ประเด็นแล้วกันนะครับประเด็นหนึ่งเครื่องมือตรวจวัดที่มีอยู่ในวันนี้มีประสิทธิภาพดีขึ้น
หรือไงฮะ ฮะ
ครับ
พี่น้องประชาชนหรือคนในวงการต่างๆเนี่ยให้ความสนใจกับ
ระบบสื่อสารเราดีขึ้น
ครับให้ความสนใจกับเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติมากขึ้น
อันนี้คือเรื่องการรับรู้ด้วย
ครับ
อันที่ 3
แล้วก็ประเด็นที่3คือจำนวนประชากรซึ่งเพิ่มมากขึ้นในโลกนี้และรวมถึงบ้านเราเองก็ขยับขยายตัวเองเนี่ยจากพื้นที่ปกติเข้าไปหาพื้นที่เสี่ยงภัยมากขึ้น
มนุษย์
ผมเอาแบบชาวบ้านนะแปลว่าผอ.กำลังจะบอกว่าในความคิดผอ.เนี่ยมันอาจจะเยอะขึ้นไม่เยอะหรอกแต่เราตรวจเจอเยอะแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในที่สมัยก่อนมันก็แผ่นดินไหวแต่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครตายเลยไม่เป็นข่าว
ครับผม
หรือตรวจไม่เจอบ้าง
แล้วระบบสื่อสา
อย่างนั้นใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
รก็มากขึ้นเกิดในมุมโลกอีกมุมหนึ่งซึ่งเดิมอาจจะรู้กันแค่นั้นตอนนี้ทั่วโลกก็รับรู้แล้ว
ไม่นี่เป็นอีกมุมมองหนึ่งเลยนะเพราะว่าไอ้มุมมองแบบนี้มีน้อยส่วนมากจะบอกว่ามันเยอะขึ้นมันใหญ่ขึ้นมันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ถ้ามองแบบมุมนี้ก็ต้องถือว่า
ก็
คนที่ตกใจเพราะมองว่ามันถี่ขึ้นเนี่ยประเด็นนี้อาจจะน้อยลงอาจจะนี้อาจจะตัดไปได้
ก็ไม่แน่
อันนี้เป็นมุมหนึ่งอันนี้เป็นมุมหนึ่ง
อันนี้ไม่แน่ อาจารย์อาจองค์ครับมันมากขึ้นหรือไม่และมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ผมตอบไอ้ตรงที่ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามันมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ครับ
นะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อน
ครับ
นะฮะการที่มนุษย์เราทำให้โลกร้อนขึ้น
ครับ
นะฮะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหา
ครับ
นะครับที่เราเห็นซึนามิแผ่นดินไหวอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าพออากาศร้อนขึ้นนะครับน้ำแข็งละลายจากภูเขาหิมาลัยเงี้ยนะครับผมไปภูเขาหิมาลัยมาหลายครั้งแล้วมันก็ไหลลงไปสู่ทะเลนะฮะ แล้วก็เราก็เจอว่าขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือน้ำแข็งก็ละลายแต่ขั้วโลกเหนือเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเผื่อน้ำแข็งไม่ได้อยู่บนแผ่นดินเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ระดับน้ำทะเลจะไม่สูงขึ้นแต่จากเกาะกรีนแลนด์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าเผื่อน้ำแข็งละลายหมดนะฮะ
ฮะ
ทั่วโลกระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น6 เมตร
ประเด็นคือน้ำแข็งที่อยู่บนแผ่นดิน
6 เมตร
น้ำแข็งใช่ครับ
มันลงไปอยู่ในน้ำหมดเลย ฮะ
แล้วก็ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น
ฮะ
ในช่วงชีวิตของผมเนี่ยนะครับ70 ปีแล้วนะครับนะฮะ
ครับ
ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นประมาณ20 เซนติเมตร โดยเฉลี่ยอันนี้เป็นข้อมูลที่เขาวัดกันมานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันสูงขึ้นจริงๆ
70 ปี ครับ อืม
พอมันสูงขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอน บริเวณมหาสมุทร มันก็จะมี ระดับน้ำสูงขึ้นนั่นก็หมายความว่า
แวบ
เราจะเริ่มมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ
อ้าวมาดูโลกกันโลกของเรา
ครับ
ยกตัวอย่างถ้าเผื่อ ทุกๆท่านชมตรงมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อมองตรงๆจะเห็นว่าเกือบจะครึ่งหนึ่งของโลกเลย
ครึ่งหนึ่งของโลกเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกเลย
ครึ่งหนึ่งของโลก คือมหาสมุทรแปซิฟิกระดับน้ำทะเลสูงขึ้นตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าเผื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ย เป็นน้ำหนักหลายแสนตันทีเดียวครับนะฮะที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่ง นะฮะ
อ๋อ
งั้นโลกของเรากำลังหมุนอยู่ในอวกาศโลกเราก็ขาดสมดุลสิครับ นะฮะเพราะฉะนั้นพอมันหมุนไปตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นข้างหนึ่งมันก็จะเริ่มแกว่งนิดๆ
อ่า
ครับ
นะครับและมันก็อยากจะเปลี่ยนแกน
เห็นอาจารย์เคยบอกว่าวิธีคิดง่ายๆเอาลูกข่างมาแล้วดินน้ำมันแปะไว้ข้างหนึ่งแล้วลองไปหมุนดูแป๊บเดียวล้มแน่
ใช่ ข้างหนึ่ง ฮะมัน ใช่แป๊บเดียวล้มหนึ่งแล้วล้มเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
ตอนนี้เอาละพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
โลกของเราก็ต้องพยายามปรับตัวเอง
ครับ
แต่ละครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นเราจะเห็นว่าแกนก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะตอนที่ประเทศชิลีเกิดแผ่นดินไหว
ฮะ
ขั้วโลกเหนือเลื่อนไปประมาณ8 เซนติเมตร
ครับ
ตอนที่แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ
โลกของเราแกนของโลกเนี่ยเปลี่ยนไปประมาณ25 เซนติเมตร
อืม
นะฮะนั้นแกนของโลกเนี่ยจะพยายามเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ชอบน้ำหนักที่มี
ผิดปกติ
ผิดปกติอย่างนี้
ครับ
ฮะ
นะครับแต่วิธีการที่โลกของเราตอนนี้กำลังพยายามปรับตัวเองก็คือเปลือกโลกเนี่ยพยายามเคลื่อนไหว นะฮะประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ อยู่ในเปลือกโลกที่เราเรียกว่า Eurasian Plate
ครับ
นะฮะคือยุโรปกับเอเชีย
เอเชีย
ครับ
ยกเว้นประเทศอินเดียอินเดียนี่อยู่คนละเปลือกโลก
ฮะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยอยู่ในเปลือกโลกอันนี้
ครับ
แต่ด้านข้างของเราเนี่ยนะครับมีด้านทะเลอันดามันเนี่ยนะครับเป็นเปลือกโลก ที่เราเรียกว่าอินเดียออสเตรเลีย Plate
ครับ
มันกำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะครับในบรรดาเปลือกโลกทั้งหลายเปลือกโลกอันนี้วิ่งมาเร็วแล้วก็ชนเรา
อืม
นะของเราก็วิ่งไปทางด้านทิศตะวันออกเหมือนกันนะครับ
เราอยู่บนพื้นที่กำลังเคลื่อนที่ตลอดเวลาเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
แต่เคลื่อนที่เนี่ยเราไม่รู้สึกหรอกครับเพราะว่ามันช้ามากแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับ
แต่เราไม่รู้สึก ครับ
มันวิ่งเข้ามาชนเรามันถึงเกิดซึนามิเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงตรงทะเลอันดามัน
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็พอเราไปดูอีกข้างหนึ่งก็คือแปซิฟิกนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเปลือกโลกอีกอันหนึ่งนะครับ
อ่า
ซึ่ง มันเคลื่อนไหวเข้ามาชนเปลือกโลกของเรา
อ่า
ครับ
นะฮะและตรงรอยต่อของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับตรงนี้นี่ก็คือ เปลือกโลกสองเปลือกโลกเข้ามาชนกัน
อืม ครับ
นะฮะพอชนกันเนี่ยข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างหนึ่งลงทำให้เกิดซึนามิ
ครับ
ครับ
นะฮะเหมือนกับในทะเลอันดามันเขามาชนเราดันเข้ามาชนเราแล้วมันก็ขึ้นลงอย่างเงี้ย
ตอนนั้น
กระดก
นะครับ
คือยกทั้งแผง
กระดก
มันก็เลยเกิดซึนามิเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ
ขอบ ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยพอเราเกิด แผ่นดินไหวตรงญี่ปุ่นเราเกิดแผ่นดินไหวตรงเปลือกโลกที่เป็นรอยต่อของตรงนิวซีแลนด์แล้วเนี่ยนะครับและเนี่ยนะครับเปลือกโลกอันเนี้ยมันต่อกันเป็นรอยต่ออันเดียวกันเนี่ยนะครับ
นิวซีแลนด์ ครับ
นะฮะ
มันเป็นแนวเดียวกันเลย
เป็นแนวเดียวกันคือแปซิฟิกวิ่งเข้ามาชนเรา
ฮะ ครับ
ครับ
นะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ มันก็จะเริ่มเกิดแรงกดดันตรงกลางๆด้วย
เพราะทุกอย่างมันดันกันหมด
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่เราต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือแถวแถวฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นรอยต่อใกล้ๆรอยต่อแล้วมันชนกันครับ
ฮะ
ครับ
นะฮะนั้นถ้าเผื่อมันชนกันแล้วก็เกิดกึกขึ้นมาเนี่ยก็จะมีสึนามิเข้ามาตรงอ่าวไทยเป็นครั้งแรก
ทั้งโลกเนี่ยผมว่านะ ไม่ต้องรอให้แผ่นดินไหวหรือ ซึนามิอะไรมาหรอก
ครับ
มันมีคนตายเพราะสูบบุหรี่มะเร็ง
เยอะกว่า
อีก
มอเตอร์ไซค์ล้ม
นั้นเยอะ
เยอะแยะเลยเขาใหญ่ยังเปิดเพลงกันดังสนั่นสัตว์ป่าจะแย่กันอยู่แล้วเนี่ยในขณะที่ CEO ผู้บริหารทั่วโลกกำลังปล่อยควันพิษออกมาเนี่ย น่ากลัวนะถามว่าแล้วผู้ยิ่งใหญ่ในโลกเนี้ย
ทั้งหลาย
ทั้งหลายอ่ะหยุดเห็นแก่ตัวได้หรือยังคือมันอยู่เรื่องของพฤติกรรมอ่ะ
ครับ
behavior อ่ะ
ครับ
ถ้าพูดสุภาพหน่อยก็คือสันดานอ่ะ
ครับ <laughs>
คือไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ ผมกลับมองว่าธรรมชาติคราวนี้เขาจะเล่นงานระบบทุนนิยมแหละระบบบ้าวัตถุเนี่ย
สิ่งสำคัญที่สิ่งหนึ่งคือขณะนี้ ควรต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เคยนัดแนะครอบครัวไหมครับว่าเกิดภัยแล้วจะไปเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่
ไม่เคยฮะ
แล้วแต่ถ้าพ่อลอยไปทางนี้ลูกก็พยายามลอยให้มันมาทางเดียวกับพ่อ
ครับ
เรื่อง2012เนี่ยอาจารย์มองว่าเราควรจะมองยังไง
พักสักครู่ช่วงหน้ามารู้เท่าทันภัยพิบัติกันต่อช่วงนี้ชมเจาะใจอาสาทำดีโดยยามาฮ่า
เจาะใจอาสาทำดีโดยยามาฮ่าความรับผิดชอบต่อสังคมและการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจขององค์กรชั้นนำทั่วโลก บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดก็เช่นกันนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมจึงเป็นนโยบายที่บริษัทยึดถือปฏิบัติตลอดมา
ครับสำหรับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับเราได้รับนโยบายจากบริษัทยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่นในการเรื่องรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นบำบัดน้ำเสียกำจัดกลิ่นมลภาวะทางด้านกลิ่นสำหรับชุมชนรอบข้างนั้นเราก็มีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเสียที่เราปล่อยออก
เพราะเชื่อว่าสังคมจะดีได้ต้องเริ่มที่ตัวเองการนำระบบจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือ ISO 14001 มาบริหารจัดการพร้อมปลูกฝังจิตสำนึกด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับพนักงานเป็นเรื่องที่สำคัญ
การนำน้ำรีไซเคิลนะครับคือนำน้ำที่เกิดจากน้ำเสียจากกระบวนการผลิตนำมาลดสวนต้นไม้นะครับหรือแม้แต่กิจกรรมที่เกี่ยวกับสังคมเช่นกิจกรรม CSR เราจัดกิจกรรมนี้ภายในองค์กรเพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับพนักงานและก็ชุมชนด้วยการเชิญชุมชนเนี่ยเข้ามาร่วมงานกิจกรรมนี้
สำหรับกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมภายนอกบริษัทนั้นเรามีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติเพื่อสังคมเสมอมา
มีความรู้สึกยินดีนะคะที่ได้รับทราบว่าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้ ทำกิจกรรม CSR ส่งเสริมแล้วมีส่วนร่วมรับผิดชอบดูแลสังคม ก็คิดว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
สนับสนุนโดยยามาฮ่า